สวัสดีครับก็กลับมาพบพี่ครั้งครับในเกม Zombie Frontier 4 นะครับหลังจากไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันนะครับไปช่วยงานแม่พี่นะครับหลายเรื่องอยู่เหมือนกันก็เพิ่งว่างมาทำนี่แหละก็เอาลุยกันเลย ด่านที่ 39นะจะด่าน39พี่ว่า ไม่ค่อยใจเลยว่ะไม่ให้ตังค์ นี่ไม่ให้อย่างเยอะคือเอาไปทำส้นตีนอะไรนักหนาปะเนี่ย ตังเกมนี้สำหรับพี่เฮียนี่ของแค่อัปเกรดอย่างเดียว เดี๋ยวเมื่อกี้กูเห็นนะมึงจะโดด ปราบเรียบร้อยหนึ่งศพ เวฟ2ฮอนด้ายามาฮ่าเวฟฟีโน่โอ้ เฮ้ยหมา เนี่ย พอแหละ ไอหมานี่ละตัวป่วนที่มา เอ้าเฮียแม่งใกล้ๆกู อย่ามาระเบิดใกล้ๆกันไอ้ห่า ปวดตีน ยืนกันขนาดนี้มึงฆ่ากูเลยก็ได้มั้งเนี่ย ไอ้เชี่ยเยอะเกิน นี่ขนาดว่า power โอ้โหอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยเอากูแล้ว คือมึงจะเยอะไปไหนวะเนี่ย โอ้ อีสกีมเมอร์มึงลาโลกไปก่อนเลยเดี๋ยว ปล่อยไว้ไม่ได้ตัวนี้อันตราย ทั้งโล่ทั้งระเบิดนี่อะไรเนี่ย เอ้า เฮ้ยทำไมด่ามันสั้นแค่เนี้ย สั้นก็สั้นจบ งงเลยกู3 stage แต่มันก็โหดจริงๆอ่ะ ก็จบไปแล้วนะครับกับ Defense Stage ด่านที่เดี๋ยวเท่าไหร่วะ แม่งไม่ได้จำอีกกู30อ้าว ขึ้นอะไรวะเนี่ยโฆษณาอีก กูละโคตรเกลียดเลย
6 ข้อที่จะทำให้คุณต้องเล่นกับเรา เว็บตรงการเงินมั่นคงแตกต่างจ่ายจริง สมัครง่ายเข้าเล่นฟรี
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
ทีมงานดูแล
กูละรำคาญโฆษณาเกมนี้เหลือเกิน ก็จบแล้วนะครับกับ Defense Stage ด่านที่ 39 นะครับ เป็นไงครับ ก็หินอยู่นะ ถ้าปืน power น้อยไม่ไหวจริงๆเนี่ย ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ พี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะแล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ